หาของเก่า
โดนรื้อเลยนะวัดนะ
ครับ ก่อนบ้านคนหมดอยู่เต็มหมดบ้านคน
เห็นตรงบ่อน้ำบ่อ
หมดอยู่เต็มหมดบ้านคน
เห็นตรงบ่อน้ำบ่ออะไรคนก็มาอยู่เต็ม
อ๋อตรงนี้มันเอ่อบ่อน้ำมันมันช่างช่างที่มาทำ
อ๋อ
ให้ช่างเขาอยู่ มันช่วงสักประมาณสักยี่สิบปีหลังมาเนี่ยเริ่มบูรณะมาก่อนมาได้บูรณะอะไรเลย อยู่กับพื้นเลยเราก็จะ
จริงๆถ้าเกิดมีที่นะทำทำแบบแบบที่วัดสุทัศน์ก็ได้นะเป็นเป็น ระเบียงรอบลายรอบ
พอ
กำแพงแก้ว
องค์ที่ทำรักภาพนั้นตั้งใจ
บรรยากาศภายในศาลานะครับซึ่งสาธุชนญาติโยมนะครับทุกท่านน่ะจะมาทำบุญถวายสังฆทานกันที่นี่ครับมีเป็นประจำนะครับทุกวัน อยากจะทำบุญถวายสังฆทาน
วัดตามนะโยมนะกล่าว
ที่นี่ได้นะครับ เชิญนะครับ
ไม่ยังพระเต
สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของการหล่อเทียนนะครับซึ่งก่อนจะถึงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดี๋ยวผมจะชวนท่านทุกท่านนะครับ
ขอน้อมถวาย
มาหล่อเทียนด้วยกันเชิญครับ
เครื่องสังฆทาน
จงช่วยบรรดาลดลให้เกิดประโยชน์โสติพ้นความพิบัติพัฒนา มงคลจงเกิดมีแด่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติในทุกสมัยโอกาสตลอดกาลและ
ขอและโยมยกถวายเลยนะคุณโยม
สำหรับเทียนที่นี่นะครับ ที่จะหล่อกันทางวัดนะครับจัดเป็นปีสิบสองนักษัตริย์นะครับ สำหรับใครนักษัตริย์ไหนนะครับ ก็มาหล่อเทียนประจำปีกันได้นะครับ
เจ้ากรรมนายเวรเทวดาบุรุษทั้งหลายตรงนั้นโลกวินาศตุมาเตภวะ
พระเจ้าค่ะ
ยกถวายเลยนะคุณโยม
สำหรับเทียนที่นี่นะครับ ที่จะหล่อกันทางวัดนะครับจัดเป็นปีสิบสองนักษัตริย์นะครับ สำหรับใครนักษัตริย์ไหนนะครับ ก็มาหล่อเทียนประจำปีกันได้นะครับ
เจ้ากรรมนายเวรเทวดาบุรุษทั้งหลายตรงนั้นโลกวินาศตุมาเตภวะ ภวะ วิวาทนติสนิจาพุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวาสาธุสาธุขอให้โยมจงมีแต่ความสุขความเจริญ
แผ่นละสิบบาทครับ
เจริญพรนะคุณโยมนะเอาเฉพาะพาน้ำไปเทโคนต้นไม้หน้าศาลาคุณโยม
แล้วเราก็จะเอา น้ำเทียนเนี่ยนะครับ ขึ้นมาหล่อ หล่อใน แท่นพิมพ์เนี่ยนะครับ
พอแล้วปะ เดี๋ยวพี่จะหล่อแล้ว โอ้เยอะแล้วเนี่ย
ติดขัดนะครับ ลองมาทำบุญที่นี่ และขอพรจากหลวงพ่อองค์โบสถ์น้อยนะครับ ก็ หลายๆคนก็ สำลิดผลนะครับยังไง ลองไว้ก็ไม่เสียหลายครับ